อุ้ยเก่งอะไรพี่น้อง ต่อ
แม่
ต่อโหลดขึ้นมาเป็น ได้รับคำต่อหน่อยเดี๋ยวก็ลูก
เกี่ยวเอามาแบบนี้เกี่ยว
สายเหตุมันลูกใส่ฮอนนะอ่ะต่อมึงลูกฮอนนี่
เกี่ยว เอ๊ะ ฮันดูฮันดูดิฮันดู
นี่ต่อใหม่ติล่ะ
ฮะ
ต่อใหม่
เอามาแบบนี้
เอ้า นี่อะไรเอาออกมาให้เอ้า
เอามาให้ดูเลย อ๋อเอามาหนานอยู่ทานแค่ เก็บข้าว
เนี่ยโหลดคันนี้
ไปทำ
ต่ออยู่บ่ ต่อบ่
ทำ
อ้าวใส่
ไม่ทำแต่ ทำแต่ง่ายๆเลย
เริ่มเหมือนเก็บเอาให้ อ้าวต่อไปนี่ค่ะ บ่นอนพี่น้องเอ้ย
นอน
เล่น เล่น
อันนี้อะไร กินค่ะ กินค่ะ เอาเอาดูโตหน่อยอันนี้อะไรแบบเนี้ย กินค่ะ
นี่ ใส่มันตรงๆที่เลย
นี่
ต่อยังนะลูก มา เล่นเล่น อืม
มะม่วงชุด รถคันนี้มาแล้วปีดปีด ปีด ปีดปีดดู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  ปีด รถคันคัน ปีด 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 ปีดไอ เกิด เกิด เว้ยอะไรก็ทำทีทำจ่อยไหว ก็ไหวบ่ไป ไป อยากไปอยากไปไปใจ แข็งแรง ทุก เจ็ดทนนะ ขอเจ็ดโต โอเคครับ โอเคครับ ต่อไปนี่หัวเขียวเลย เถาๆนี่หัวเขียวตัวโตนี่หัวเขียวเจ็ด เอ้ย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 ได้จบไว้แม่ทำไปถอยหลังออกมาถอยหลังไป ไปหยิบสิ
บ่เห็นปลาลุงบ่เห็นถอยหลังมา ทำมาอยู่ข้างนี้
ค่ะ
เออทำทางนี้
มันม่วนอ่ำอ่ำอร่อย
อร่อยบ่
ฮะ
หวานที่สม
ทุ่มอะไร อันนี้บะม่วนบะม่วน บะม่วน นี่เค้ก เค้กเค้กเค้กโพดี้ เค้กอนุน เค้กที่ทอน อุ้ยตัวจันตัวจัน ตัวจันโลโลโล ตัวไหวตัวไหวนี่ ตัวไหว ตัวไหว จุ๊บ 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 เอาเดี๋ยวท่าน
ในไสอย่าบังติให้ปลาลุงเบิ่งแหน่
อย่าว่าแม่
ใช้บ่ทำเฮ็ดได้ไสเล่นได้ไส
ถอยหลังออกมาที ถอยหลังออกไป จานจานจานพอเราพอเรา พอเราเจนจานจานจาน
มาทางนี้มาทำนะปลาลุงเห็นนะ ลุงเห็นเจ้า
เห็น เห็นอยู่
เห็นแต่หลุด
เห็นเถอะ
น่ะนั่งลงบัดนี้ นอนแล้วบัดนี้ นอนเล่นเนี่ย อันนี้ต่อทาง
มันนอนแขนว่าเขานี่ ให้ ตู ทูตา เด็ก เด็กกินปีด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 ทู ตัวกินตัว เป็ดเป็ดเป็ด อ้า หนูเธอ เป็ดเธอ ไปไว้ที่ไหนวะ อีหอมันล่ะ คิดว่า นี่บัตทุน ยิมบัตคนเรื่องเรื่อง ไปค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กนักเรียน นี่ชนนะชนนะ โอ้ยอันนี้ล่ม แล้วผัดเลย รูปบัตรแน่ ในรูปบัตรจริงๆอันนี้ก็ อันนี้นอนนอนอีวันนี่ น้ำลายเลย น้ำใบมันแข็ง โอ้ย บุญ บุญ เนี่ย นี่แหละ คิดแล้วแน่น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  แน่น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 เดี๋ยวทานมันกัน ขอ หัว คนไม่กินติดข้า รถอีอา รถอีอา อืมอืมอร่อยจังเลย วิ อะไรจะทำคี ไปร้านออกไป จะดีไหม พอพอพอคำ พอพอพอ
พอไปลุงบ่เห็นลูกมาไปนั่งพุ่น
ใช่ใช่ ไปเถอะ นี่แบบคุณ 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 ได้ความเอ๋ ตัวเขียวตัวละ
ย่างมาย่างมา คือมาไว้แค่เนี่ยแหละ
โอ้
นี่
ยโอ้ยโอ้ย
เป็นไง
มันเป็นตอนใหญ่ไม่ใหญ่สิ ว้าว
เอามาพักใหม่
นอน เลยคุณกันได้เลย แน่แน
เออนั่นผักมาหน่อย่
แน่แน่แต่ โอ้ยโอ้ย แน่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  แน่แน่แน่ แน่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  แน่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  แน่ แน่ แน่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  แน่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  แน่ แน่แน่แน่ ฮ่าฮ่า อู้ยี่วิวชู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 เฮ้ยชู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 เนี่ยดูดิมี
อืม เอาใส่ตีมันลงใส่ลูก
ชูแล้วชูแล้ว
หึ
นี่ยาย นี่ยายกิน
อืม
กินด้วย ว้ายจะหันดันหมดเลย
อย่านั่งสายไฟอย่านั่งสายไฟไฟสิดูด
โอ้ย จะหันดันหมดแล้ว
พี่มานั่งนี่ปลาดุ้งเห็นลูกมานั่งทางนี้
แม่ แม่จะหันดันหมดแล้ว
พี่บักหละนะนั่งทางนี้ลูก เห็นแต่แขนน่ะ
แม่ ดมจนหำ
โอ้ยเออนั่งทางนั้นแหละลูก
น้ำดมจนหำ
มาทำเอาขึ้นดีๆเลย
นี่ โคตร ไม่นอนไม่นอนโอ้ยโอ้ยเอ้ย
มีหลอดบ่
ไม่นอน
โดย
ไม่นอนปรับปวด ที่ตรง อ้าว โอ้ย